สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิเชียรมหาวัน รักษาการผู้อำนวยการสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบ ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ช่วงนี้ทุกท่านก็เข้าใจนะครับด้วยสถานการณ์โควิดระบาด แล้วก็มีพรกฉุกเฉินทำให้ทุกท่านค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตลำบาก ทุกคนต้องอยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติ ทางสถาบันได้จัดช่อง YouTube IGJD ขึ้น เพื่อสนับสนุนกิจกรรม Work from Home หรือการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับเบื้องต้นให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นการสนับสนุน นโยบายรัฐบาล และภารกิจของมหาวิทยาลัย ทางสถาบันอัญมณีจึงได้จัดทำช่อง YouTube IGJD ขึ้น เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านในช่วงสถานการณ์แบบนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวจะเป็นองค์ความรู้พื้นฐานในการสร้างนักออกแบบเครื่องประดับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทางสถาบันที่จะได้ผลิตคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพและมีองค์ความรู้ด้านอัญมณีและเครื่องประดับ โปรดติดตามด้วยการกด SUBSCRIBE กดกระดิ่ง และให้กำลังใจกับทีมงาน ขอบคุณครับ